ว่าแกทำอะไร
เอ๊ะอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด มีของอะไรมั่งไหมที่มันติดสถานะน้ำแข็งเมื่อกี้
ครับผม
ของมีอะไรมั่ง ไม่ใช่ไม่มีเหรอ มะม่วงมีสักอันไหม ถ้าสงสัยว่าส่วนผมแค่นี้ทำไมผมมันยังเป็นล้านอ๋อ ผมเอา
อ่าน้ำมันรุ่น 1.2
มะม่วงที่มันติดสถานะมูลไปขายไม่
อ๋อ อ๋อมันมีการวัดถึงไหมครับ ผมจุกผมเปิดเติม
มันมีอุกกาบาต
แม่นเห็นมันมีขีดเดียวครับการวัดขีดเดียว
มันมีดาวตกลงมามันก็เลยเอาไปขายแล้วก็ได้ด้วย
ให้มันเต็มขีดเดียวล่ะมันเติมประมาณเลย
เอ๊ะ คืนอะไร มันตก
อยู่ข้างมันเขียนไว้เท่าไหร่
ไม่ใช่คืน
คนอะไร
ฝนตก
1.2
ได้อะไรไม่รู้เกิด
1.2แล้วก็เอาเบอร์อีกประมาณ
ก็เองจะพูดเองก็พูดนะ
1.5 บ่เท่าไหร่
ทำจิ้มซีด
อ่าแม่นครับต้องวัดจากข้างนอก
โอ้ลืมกูลืมแล้ว
ช่วงนี้แหละดี
แล้วบัดนี้อีกมุมหนึ่งอยู่ฝั่งทางขวามือฝั่งไอ้ที่มันเป็นโจรไหม ไอ้เปิด
เอ๊ะ
ปล่อยไปกูเดี๋ยวเอาขาย
น็อตไอ้
อย่าบอกนะว่าแครอทมันติดแล้ว
กระจกออกแล้ว หยอดน้ำมันลงไปน้ำเลยครับ 0.1 0.2แล้วก็ฝาต่อฝาเลย
จับลง
ก็
ฮะ
แครอทของพี่มันติดอีกแล้วอ่ะดู
ครับมันจะลงไปเลยนะครับผม คือถังเดียวกับพ่อแล้วครับถัง
แครอทของพี่ดูสิ
140 น่ะเอา
สวนของพี่มันเจริ
ของหัวไปเลยจะไปเอาพวก140
ญที่หมายถึงกากอะ
ของตลาดพวกถังขาวครับผมเคยเห็นเขาเจ้าใส่ดอก
ได้เวลา ปล่อยให้มันเฉิดฉาย
แล้วบัดนี้ก็คือมันมุนนะ แม่นครับของตลาดผมเห็นเอาละคันเชื่อของคุณภาพดีกว่า
ด็อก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 เดย์อยู่ไหนด็อกเดย์
ด็อกเตอร์
ข้าต้องการด็อกเดย์
ของเข้มบ่ครับ ของ
ข้าต้องการด็อกเดย์
อยู่สีไหน สีเขียว
น้องคุณก็ไม่พูดเลยนะ
ลอง อ๋อ ลองเทมันหลีคักหลายเด้อครับเด้อมันบ่ดีนะครับ 140
เอ๊ะ ทำไมไม่เจอด็อกวะหรือว่าขายไปแล้ว
แม่นแต่มันเอามาสิเปรียบเทียบว่าคนละเกรด แต่เวลาเขาเทลงไป คุณภาพของการเลี้ยงโตกับการเลี้ยงเฟืองมันจะบ่ดีปานใดแหม ผมเห็นคันหนึ่งเพิ่นตอกน็อตใส่แล้วบัดนี้ผมได้กวาดออกบัดนี้ก็บ่ดีแล้วความเหล็กของเรา
อ๋อนี่ไง อยู่ ไป
ครับ
แป๊บนึงนะอันนี้ขายเท่าไหร่
บ่ครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับคันเบอร์140เนี่ย140มันมีหลายเกรดจังซี้นะครับผม
โอ้
นะครับลองเทเบิ่งครับมันโตโคสิ
ราคาคนเยอะ
ผมจำ
หมายถึงกำไรเยอะ
เทให้เลยครับผมบ่เป็นหยัง
ว่าก็
กำไรเยอะ
ครับ โอเคครับ
เป้าหมายเดียว
ครับครับครับ
เยอะ ตาลาเลโลตาลาลา บอมบอมบอมนี่โลโคโคดีโลเออฮวลา
โคกดิ้งเนาะ
คลิปนี้ เป็นคลิปที่ สั้นมากๆนะ3 นาทีแล้วก็ 1 2ไม่ไปหรอก เดี๋ยวดิ
ปั๊บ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 
ถ้าคนจะถามว่า ทำไมผม เงินเยอะ ผมเล่นมาไม่กี่วันเองประมาณ4 วัน ทริคง่าย ไปหาเพื่อนที่เล่นโกการเล่น
กูกาเดินกูกาเดิน
ซีบีดีบีดีดบดบซีบีดีบี ได้เวลาเสียงแหบ
ปล่อยว่า
เสียงแหบเสียงแหบ
ไปแล้วว่าลูกบายบายเออดัก
ก็มาเอาแมงโก้เดี๋ยวพี่ให้
ได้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 เดี๋ยวว่า
พี่จะให้มะม่วงเอง
มาได้ได้ได้
มะม่วงคืออันที่แพงที่สุดสำหรับพี่แล้วตอนเนี้ย ซื้อมา100,000แต่ว่าถ้าเกิดมันติดสถานะ ขายได้โคตรเยอะอะ
ขอบคุณขอบคุณ
โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นนะ รู้จักเป้า ชาวสวนไม่เคยทำอะไรติดต่อกัน ไม่เคยทำอะไรติดต่อกันนั่นเหรอ แล้วผมจะมาทำคลิปติดต่อกันไงล่ะ <laughs> ได้ไปเลย ฮึบ